พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ในชีวิตความเชื่อไม่มีใครต้องตายเมื่ออยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้เยเรมีได้รับรู้สิ่งที่ศัตรูจะกระทำ ท่านยอมเผชิญกับแผนการมุ่งร้ายนั้น เพราะท่านเชื่อว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการปกป้อง ไม่ว่าจะอยู่หรือตายก็อยู่ในพระเจ้า เยเรมีเชื่อและซื่อสัตย์ในพระเจ้า ท่านได้ภาวนาด้วยความเชื่อมั่นคง ทั้งที่รู้ว่าศัตรูต้องการเอาชีวิต ท่านจึงเป็นดังลูกแกะเชื่องที่เชื่อฟังพระเจ้า แม้จะต้องถูกนำไปฆ่า ท่านไม่ได้แสดงท่าทีใดๆในการต่อต้าน ในครั้งนี้พระเจ้าจึงไม่ทรงให้เกิดอะไรกับชีวิตของท่าน เยเรมีภาวนาด้วยการกล่าวถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นดังเจ้านายของสรรพสิ่งทั้งหลาย ท่านได้เรียกขานพระนามพระเจ้าที่ทรงความยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นผู้บัญชาการกองทัพแห่งสวรรค์ ท่านจึงขอการปกป้องรักษาจากพระเจ้า ท่านแสวงหาความคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าเท่านั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เที่ยงธรรม พระองค์จะทรงพิพากษาอย่างถูกต้องที่สุด ด้วยทรงรู้ถึงภายในจิตใจที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน เยเรมีเชื่อและวางใจในการจัดการของพระเจ้า พระองค์มีเหตุผลอย่างเพียงพอในการทำสิ่งต่างๆ และทรงทำสิ่งต่างๆด้วยพระปรีชาญาณอันล้ำเลิศ ท่านจึงเพียงแค่ต้องวางใจในพระองค์ การที่เยเรมีภาวนาจึงเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะการภาวนาต่อพระเจ้าทำให้ได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็น ดังนั้นทุกครั้งที่ต้องเผชิญความทุกข์ เราคริสตชนต้องทำและจำว่า เยเรมีได้ทำอย่างไร สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ การพึ่งพาพระเจ้าเป็นสิ่งที่จำเป็น วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีความวางใจในพระเจ้าเสมอ แม้ในเวลาที่ทุกอย่างดูจะไม่มีความหวังตามความคิดแบบมนุษย์ ขอให้เราทำในส่วนของเราอย่างดี พร้อมทั้งภาวนาถึงพระเจ้าด้วยความวางใจ
พระเจ้าข้า โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด